เนื่องจากพี่โอมีแบบประสบการณ์กับ Dog Therapy มาเยอะมากแล้วหนูอยากจะถามว่าพี่โอเห็นว่าdog therapy อ่ะส่งผลต่อผู้สูงอายุด้านไหนบ้างคะ
ก็ต้องปรับความเข้าใจ อีกนิดนึงเหมือนกัน เพราะว่าคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่าพอเป็นdog therapy ปุ๊บเนี่ยก็คือการดูแลใจ เอาหมาไปให้กอดไปให้ลูกมีความสุขใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆสิ่งที่เราทำอ่ะถ้าสมมุติเฉพาะในกลุ่มผู้สูงวัยเนี่ยเราไปช่วยทำกายภาพบำบัด นะคะคราวนี้ถามว่าการทำกายภาพบำบัดอ่ะบางคนก็เอ๊ะทำยังไง มันคือการชวนเขามาเล่นกับสุนัข แต่การเป็นการเล่นกับสุนัขที่ถูกออกแบบและวางแผนมาหมดแล้วตั้งแต่ว่าทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเขาเปิดประตูใจ ที่อยากจะทำทำยังไงให้เขารู้สึกว่าครั้งนี้ไม่ใช่การทำกายภาพบำบัดแต่เป็นการเล่นกับสุนัขการสร้างคุณค่าให้กับสุนัขมาช่วยดูแลสุนัขให้กับเราหน่อยมาช่วยฝึกสุนัขให้กับเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถามว่าเราเปลี่ยนหน้าตาของผู้สูงวัยที่ปกติแล้วอะเป็นผู้รับ เราเปลี่ยนให้เขาเป็นผู้ให้ทั้งนั้นจริงๆเพราะว่าต้องบอกผู้สูงวัยเหล่านี้ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่มาก่อนเคยดูแลลูกมาก่อนเคยเป็นผู้ให้มาก่อนตอนนี้พอท่าน มีอายุมากขึ้นร่างกายท่านเปลี่ยนไปท่านก็เลยหมดโอกาสที่จะทำหน้าที่เหล่านั้นถามว่าการที่เราหมดโอกาสแต่เรายังเข้าใจตัวเองอยู่มันก็ทำให้เรารู้สึกถึงความแบบ ศักยภาพตัวเองที่ถดถอยใช่ไหมคะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราพาท่านกลับไปเป็นคนที่ท่านเคยเป็น ทำให้ท่านกลับไปเห็นคุณค่าของตัวเองท่านเคยเป็นคนแบบนี้ท่านเคยเป็นผู้ให้วันนี้ท่านมาช่วย support สุนัขเราคุยขอบคุณมากเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เราสร้างให้เกิดขึ้นใน session เหล่านั้นฉะนั้นเราก็เลยจะเห็นท่านแบบมีหน้าตาที่เปลี่ยนไปหรือแบบบางทีท่านอาจจะกลับไปเป็น อาจารย์หรือเป็นคนที่เคยเป็น
อืม อืมอืม
อันนี้จะเป็นหน้าตาที่เราจะได้เห็นใน session ที่เกิดขึ้นนะคะ
ต้องขอบคุณพี่โอมากนะคะ